สนับสนุนโดย K-Expert มีคนช่วยคิดชีวิตก็ดีจากธนาคารกสิกรไทย ปตท. ท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา
ต้องขอบคุณท่านมนตรีครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับขอบคุณครับ
ครับ ยินดีฮะครับ
คือท่านนายกประยุทธ์ จันทร์โอชาและคสช.เนี่ยได้ประกาศให้การปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นภารกิจที่สำคัญมากประการหนึ่งนะครับ และท่านเองก็ดูแลเรื่องนี้โดยตรงในฐานะ
ครับ
เป็นประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาตินะครับ ถ้าท่านจะลองมองย้อนกลับไปดูจนถึงวันนี้นะคิดว่า1 ปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยการจัดการเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน มันได้ผลแค่ไหน
ผมว่าอย่างน้อยก็เกิดความ รู้สึกที่ดีกับประชาชนนะ
ครับ
ที่พูดอย่างนี้ทำไมพูดถึงประชาชนเพราะว่า ผมก็คงมองตาม ความพึงพอใจที่สำรวจ
ครับ
การยอมรับของภาคเอกชน
อืมอืม
การยอมรับจาก ส่วน ต่างๆที่เข้ามาทำงานร่วมกับเรา
ครับอืม
ว่า เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงในการป้องกันและปราบปรามทุจริตในรัฐบาลชุดนี้แตกต่างกับรัฐบาลชุดอื่นมากหลายเรื่อง
อืม อืม ครับ
ไม่ว่าการดึงภาคเอกชน การดึงการจัดการกับรูปแบบใหม่ๆของ การวิธีการทำงบประมาณอะไรแบบนี้เนี่ย
ครับ
อันนั้นคือสิ่งที่ผมคิดว่า มันดีขึ้น
ถึงความรู้สึกเนี่ยก็รู้สึกว่าทางรัฐบาลกับคสช.และตัวท่านเองนี่เอาจริง
ใช่
นั่นคือความรู้สึกที่ท่านคิดว่ามันแตกต่างจากที่ผ่านมานะ
ใช่นั่นนะแต่เรามองผมยืนยันนะไม่ได้มองจากผมมองจากบุคคลรอบข้างส่วนที่เกี่ยวข้องรอบข้างโดยเฉพาะประชาชนที่เขาสะท้อนออกมาจากนั้นครับ
ครับครับ ความรู้สึกก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับอาจจะเห็นกิจกรรมเห็นความตั้งใจเห็นนโยบายแนวทางเนี่ยแต่ว่าทางปฏิบัติเนี่ย ตัวท่านเองคิดว่าถ้ามีคนมาถามท่านว่าเอ๊ะท่านรัฐมนตรีช่วยบอกซิว่า เนี่ยสัก 3-4 เรื่องได้ไหมที่ท่านคิดว่าทำในการจัดการปัญหานี้แล้วก็มีผลเป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจนเนี่ย
ผม จริงๆแล้วผมพูดถึงประเด็นนี้ดีกว่าผม
ครับ
อาจจะโยงไปถึงนั่นนะอาจจะไม่ตรงกับที่ท่านอยากจะถามนะครับ ผมอยากจะตอบว่าอะไรที่ผมคิดว่ามันควรจะไปได้บ้างนะครับ วันนี้เนี่ย ผมเคยพูดในกตช.คณะกรรมการทั้งหมดนะว่า การสร้างความรู้และการที่เราทำทุกวันนี้ผมเชื่อว่าคน ระดับกลางขึ้นไปเนี่ยเข้าใจ แต่ระดับ คนในพื้นที่ชุมชนเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องสร้างความรับรู้ความเข้าใจมากกว่านี้นะครับ นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งคือสิ่งที่เราได้บอกว่าเราทำนั่นแหละที่ท่านพูดไม่ว่าการแก้กฎหมายการปรับปรุง ระเบียบการต่างๆเนี่ย มันก็ยังไม่ออกมาเป็นรูปธรรม ในทางปฏิบัตินะ
ครับ
ไม่ว่าการใช้ ระบบคุณธรรม
อืม
คอสการใช้คอสการใช้
อืม
แทน e-auction อะไรพวกนี้
ครับครับ
มันอยู่ในระหว่างการดำเนินการบางทีใจเราเนี่ยใจผมเองก็ว่าทำไมมันล่าช้า
อ่า
แต่เราก็ถามว่าการร่วมกรมบัญชีกลาง การคลังคนทำงานเนี่ยเขาก็มันเป็นขั้นตอน
อืมแต่ท่านไปจี้ไม่เร็วขึ้นได้ไหมท่าน
อันเนี้ย นั่นเองผมก็อยากจะเข้าไปดูว่าผมก็พูด
ท่านขอท่านนายกใช้ อำนาจท่านที่มีอยู่จี้เร็วขึ้น
ผมก็ช่วยกับท่านประธานคตร.เหมือนกันว่าที่ท่านดูเป็นภาพรวมว่าต้องไปเร่งรัด ต้องเร่งรัดตรงนี้ให้ออกมาในปีงบประมาณ58มันก็ไม่ออกมาชัดแต่ว่าทำไม่ได้ทำนะผมเรียนพี่น้องประชาชนแล้วว่าทำ
ไม่มีใครเจตนาดึงเรื่องใช่ไหม
ผมว่าไม่ละมันไปติดมันเหมือนกับเป็นเรื่องใหม่ด้วยแล้วก็ต้องไปดูด้วยแล้วก็ต้องให้มันเป็นระบบเป็นขั้นตอนด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะที่ผมบอกว่าเอ๊ะ
อ่า
ผมส่วนตัวคือพูดถึงความไม่พึงพอใจผมดีกว่าว่า
ครับ
มันจะอะไร ต่อไปการแก้ปัญหา ข้าราชการเนี่ยที่เห็นภาพของการทำงาน และมีบัญชีที่ท่านเคยพวกเราเคยเห็นกัน
ครับ
อันนั้นคือการรับรู้ในระดับบนมากกว่า
อืม
ท่านเห็นไหมว่าโครงการต่างๆที่อยู่ในส่วนภูมิภาคที่อยู่กับประชาชนพื้นที่เนี่ย นั่นคือคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย
ครับ
ผมว่าเขาเห็น การทุจริตในพื้นที่เห็นกันเนี่ย
อืม
เรายังเข้าไปไม่ถึงเท่าที่ควร
ครับ เขาเห็นแต่เขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้
ใช่ไหม มีการร้องเรียนครับเขาร้องเรียนมาแน่นอนแต่การแก้ปัญหาในรายละเอียดในส่วนพื้นที่เนี่ย
ครับ
ซึ่งปีนี้เนี่ยปีผมเรียนท่านยกและปี59เนี่ยผมจะลงให้มากขึ้น เราถึงมีมติครม.เรื่องการทำงานส่วนภูมิภาคร่วมมหาดไทยมากขึ้น
ครับอืม
เพื่อจะให้ประชาชนในพื้นที่ได้เห็นว่าสิ่งที่เขาประสบในพื้นที่ในหมู่บ้านเขาเนี่ย
ครับ อืม
ได้รับรู้ถึงนโยบายเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนว่าในการแก้ไขป้องกันและปราบปรามทุจริตในเรื่องนี้
ครับ ครับ
เนี่ยฮะที่ผมมองตรงนี้เพราะงั้นปัญหา
อืม
ว่าเรามีบัญชีรายชื่อแล้วถือว่า ได้ทำแล้วเนี่ยผมว่าสังคมก็รับรู้แล้ว
อ่า
บัญชีที่3ที่4ไม่ใช่ประเด็น
ครับแต่จะมีแน่นอน
ผมเรียนไงผมถึงเรียนกับสื่อทุกครั้งวันนี้ปัญหาทุจริตหมดไปยังไงก็ยัง ในเมื่อยังแล้วเนี่ยการตรวจสอบ ระบบนี้ก็ควรจะมีอยู่ต่อไป
ครับ
แต่ก็เป็นเรื่องที่คณะกรรมการ 3-4 หน่วยงานที่ผมเรียนทุกครั้งว่าเขาจะเป็นคน เสนอผมเองนะผมไม่ได้เร่งรัดเพื่อให้ความรอบคอบความเป็นธรรมกับคนทุกคนครับ
ครับ
มันก็ตราบใดที่ยังไม่หมดมันก็ต้องควรจะมีในเรื่องมันเป็นตรรกะมันเป็นข้อเท็จจริงที่มันต้องเกิดแบบนี้ครับ
ครับ แต่ว่าในความรู้สึกของคนทั่วไปเวลาพูดถึงเรื่องการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเขาก็นึกภาพว่าถ้าจะเอาจริงเนี่ยมันก็ต้องมีกรณีเป็นตัวอย่างใช่ไหมครับ มีการโกงที่ชัดเจนมากมีการไปเปิดโปงมีตัวเลขแล้วต้องเอาคนมาลงโทษให้ได้เนี่ย
นั่นแหละคือสิ่งที่ผมมองไงนี่ก็อีกเรื่องถูกแล้วขอบคุณนะที่ถามเรื่องนี้ผมจะยกตัวอย่าง 2-3 ตัวอย่างว่าอะไรนะ
ครับครับ
อันนี้ก็เหมือนกันว่าผมก็พูดเอ๊ะทำไมโครงการใหญ่ๆถึงไม่ออกมาให้เร็วสักที
ครับ
ผมก็อึดอัดนะ ผมก็ถามทาง กรรมการที่เขาเป็นองค์กรอิสระต้องเข้าใจผมก็ต้องเคารพเขาผมปปชเนี่ย
อ่า อืม
ในหน่วยงานของรัฐเนี่ยผมตามเรื่องรัฐได้ แต่บางเรื่องเนี่ยไปอยู่ที่ปปช ไปอยู่ที่สตงองค์กรอิสระไปอยู่ที่อัยการอยู่ในชั้นของศาลนะครับต้องเคารพ
อ่า
อะไร
คือหมายความว่าไม่สามารถใช้อำนาจพิเศษไปเร่งรัดได้เลยใช่ไหม
ไม่อยากเราไม่อยากผมกราบเรียนนายกผม
แล้วเคยคิดไหมมีบางกรณีที่ท่านคิดว่าอยากจะถ้าไปได้ไหม
อยากจะทำแต่ว่าท่านเข้าใจว่า ยุคหนึ่งนะสมัยคตสท่านจำได้ไหม
ครับอืม
นั่นคือการใช้อำนาจพิเศษ
อืม
แล้วผลออกมาเนี่ยมันเป็นกลายเป็นคนละเรื่อง
ครับ
มันไม่ได้กลายเป็นการตรวจสอบทุจริตอย่างเดียวมันกลายเป็นเรื่องการเมืองมันกลายเป็นเรื่องการแก้มันกลายเป็นระบบ
อืม
นั้นผมพยายาม ก็ต้องกราบเรียนท่านหัวหน้าคสช.ว่าเราพยายามจะใช้ระบบปกติให้มากที่สุด เราต้องใช้กฎหมายปกติให้มากที่สุดเพื่อจะได้ชี้ให้เห็นว่า เราเข้ามาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย
อืม
ท่านจะเห็นเรื่องผมยกตัวอย่างจริงไม่อยากครับเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย
อ่า
จะเรื่องข้าวเรื่องอะไรเนี่ยมันจะเป็นผูกพันหมด
อ่า
ซึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้ใช้กฎหมายอะไรพิเศษสักอย่างเดียวมันเป็นระบบที่ตามออกมาเป็นขั้นขั้นขั้นมา
ครับอืม
ยัง ถูกนำไปโยงกับเรื่องนี้เลย
อืม
ถ้าท่านคิดว่าเราไปใช้กฎหมายพิเศษนะพิเศษเนี่ย
อ่า
ผมว่าเกิดเรื่องแน่
คือผมไม่เชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะตั้งหัวหน้าคสช.และเป็นประธานกรรมการชุดใหญ่ที่ดูแลปัญหาเรื่องคอร์รัปชันใช่ไหมครับท่านคงจี้มาทางท่านด้วยแหละใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่จี้ทุกเรื่อง
ว่าทำไมหลายเรื่องมันชัดเจนว่ามีหลักฐาน
ถูกต้องใช่ ท่านพูดทุกครั้งที่ประชุมกตย.
แล้วท่านตอบว่าอย่างไง
ผมก็ตอบอย่างที่ผมตอบนี่แหละ ก็ตอบแบบนี้แหละก็ได้เร่งรัด
บอกมันมีกระบวนการมีขั้นตอนของมัน
คือวันนี้เรารวบรวมหมดแล้วเราก็มีรายชื่อโครงการหมดแล้วแล้วมีด้วยซ้ำไปว่าอยู่ตรงไหนอยู่ที่ใครอยู่กับใครอยู่กับศาลอยู่อัยการใช่ใช่
มีชื่อคนที่เชื่อว่ามีหลักฐานว่าเกี่ยวกัน
อยู่กับหน่วยงานไหนทำไมเป็นอะไรเนี่ยนั่นคือคำตอบที่ผมบอกเลยว่าเป็นคำตอบ เราก็ ท่านก็พูดงั้นนี่ มันใช้ เร่งรัดอย่างที่ท่านพูดได้ไหมผมก็บอกอย่านะครับ เราได้บทเรียนปี 4950 มามันเป็นบทเรียนจริงๆซึ่งเราไม่อยากจะทำแต่เราก็ต้องพยายามสร้างความรู้ผมก็กราบเรียนทางองค์กรอิสระหน่วยงานกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ท่านช่วยกรุณาได้ชี้แจงประชาชนให้เข้าใจไม่งั้นผลพวกนี้มันมาตกกับฝ่ายบริหารทั้งหมด
ครับอืม
ซึ่งฝ่ายบริหารต้องตอบบางครั้งเราก็พอตอบไปแล้วมันจะไปคาบเกี่ยวกับการทำงานความอิสระขององค์กรอื่น
ครับ อืม
อันนี้แหละครับมันต้องระมัดระวัง
ครับ
จริงๆถามว่าทันใจไหมไม่ทันใจ ปีเศษแล้วเนี่ย22 พฤษภาคม 57ใช่ไหมปีเศษแล้ว
ครับ ครับ กระบวนการโอเคเข้าใจว่ามันต้องมีกระบวนการของมันนะครับแต่ว่า เวลาที่เหลือสมมติว่าถ้าเรายึดตามรถแมพนะครับรัฐบาลชุดนี้คสช.ก็จะอยู่ในอำนาจอีกประมาณสักปีเศษๆเนี่ยคิดว่าในเวลาที่เหลือนี่มันจะมีข้อสรุปในกรณีใหญ่ๆบางกรณีไหม
คือผมจะเร่งรัดให้ทันผมจะเร่งรัดให้ได้ วันไหนที่มันเริ่มจะใกล้เวลาที่เราต้องไปแล้วผมจะแจกแจงรายการให้ประชาชนได้ทราบเลยว่าใครอยู่กับใคร
อืม
นานเท่าไหร่แล้วเพราะผมหมดหน้าที่แล้วไง
ครับ
วันหนึ่งที่ผมจะเดินหมดหน้าที่ผมคิดไว้แล้วแหละว่า แต่วันนี้ก็ยังอยู่เราก็ต้องให้เขาทำงานองค์กรทุกองค์กรนะ
อืม ครับ
แต่วันนั้นเนี่ย ผมจะแจง อาจจะต้องลงสื่อลงอะไรว่าคดีนี้ไปอยู่ใครกี่เดือนกี่ปีแล้วเหตุผลเพราะอะไร
อืมอืม ครับ
นั่นคือสิ่งที่ เราต้องมอบให้รัฐบาลต่อไป
คดีใหญ่ๆที่ท่านได้ความสนใจเป็นพิเศษและพยายามผลักดันเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ
ท่านคงรู้อยู่แล้วมันเกี่ยวหมดแล้วนะ ใหญ่ก็จะเป็น เรื่องผลประโยชน์ชาติใหญ่ๆประเด็นใหญ่ๆ
มันก็เกี่ยวพันกับอดีตนักการเมืองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อดีตข้าราชการผู้ใหญ่อดีต นักการเมือง ใช่ไหมหรือเข้าไปสู่องค์กรระดับใหญ่ๆใช่
ครับ ซึ่งพวกนี้เท่าที่ท่านเข้าไปสัมผัสดูนะหลักฐาน ทางด้านการทำผิดเนี่ยมันมีความชัดเจน
เวลาเราพูดกับเขาเนี่ยเขาบอกว่าชัดเจน
อืม
เราก็ชัดเจนเราก็ถามเขาว่าแล้วทำอะไรเมื่อไหร่จะ จบบางครั้งก็มีว่าโอ้ ต้องสอบหลายเยอะ
ครับ
มันสอบแล้วมันพันเยอะ
อืม
สอบไม่จบเราก็บอกว่าเอ๊ะทำไม สอบเป็นส่วนๆได้ไหมเนี่ย
ครับ
คือเราก็พยายามคิดแบบเราอะเราอยากให้เร็วอะ
ครับ อืม
แต่ว่าระบบกระบวนการยุติธรรมก็ต้องเคารพใช่ไหมเขาก็มีขั้นตอนก็มีว่ามันบางทีเขาก็
อืมครับ
ไม่ได้มันต้องจบเป็นกระบวนการแต่ละส่วนแต่ละส่วนครับ
ครับ ครับ มันก็มีเสียงกระแนะกระแหนมาตลอดว่าเนี่ยมุ่งแต่สอบการทุจริตในส่วนที่เกี่ยวกับข้าราชการทั่วๆไปอดีตนักการเมืองแต่ว่าในส่วนที่เกี่ยวกับทหารกับกองทัพเนี่ย
ผมก็บอกแล้วนะผมบอกนะเวลาผมประชุมสสช.ผมพูดได้เลยว่า
มีไหม
ทุกหน่วยงานเนี่ย ท่านต้องชี้แจง
ครับ
นะครับแล้วก็เสนอผมมาเลยผมไม่มีทางที่จะ ไปปิดบังอะไรและได้หรอก ท่านคงเข้าใจท่านพูดถึง อะไรอะ เรื่องทางใต้ใช่ไหมเรื่องกล้องเรื่อง
ครับทางใต้ มีเรื่อง
เครื่องมือตรวจทุระเบิด
ครับ
เรื่องอะไรพวกนี้ ผมก็พูดกับองค์กรพวกนี้ว่าท่าน
มีเรือเหาะด้วยนะครับที่ก็มีคำกล่าวหามาตลอด
ถ้าผมบอกว่าท่านก็ทำ ท่านก็ชี้แจงท่านก็ทำมา
ทุกวันนี้มีกระบวนการตรวจสอบพวกนี้อยู่ใช่ไหมครับ เรื่องเครื่องตรวจระเบิดเรือเหาะ
มีดิเขา ก็มีแล้วนี่มันมีคนร้องคนอะไรมาตั้งแต่กรัฐบาลชุดนี้แล้วมีแล้วผมก็ถาม
ครับ แต่ยังดำเนินการอยู่
เขาก็ดำเนินการอยู่ใช่
แล้วท่านจี้ไหมแบบในภาพเรื่องทหารนี่ท่านไปจี้ไหม
ผมบอกเลยว่าทุกโครงการท่านต้องตอบสังคมได้ หน่วยงานนั่นแหละผมจะไม่กล่าวก้าวไก่ท่านน่ะแต่ว่าถึงจุดหนึ่งผมก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่ไหนคือเราจำเป็นต้องพูดว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่ไหน
ครับ ครับ
ขอให้เขา ขอความกรุณาท่านก็ตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาอะไรที่มันเป็นประเด็นอะไรที่เป็นก็ควรจะชี้แจงเป็นรอบๆไป
ครับ
เพื่อให้ประชาชนได้คลายความอย่างที่ท่านพูดอะสื่อก็จะพูดนี้ผมเข้าใจ
ครับ
ไม่ว่าสื่อก็จะท้อนถึงสังคมสื่อก็จะท้อนถึงประชาชน
ครับ
บางกลุ่มบางหน้าที่ยังคิดถึงเรื่องพวกนี้อยู่ก็คงจะต้องตอบ
ครับ
ในความ
แล้วครับท่านบอกว่าถ้า ใกล้จะหมดวาระหรือหมดบทบาทเมื่อไหร่เนี่ยก็จะทำบัญชีรายชื่อคดีต่างๆที่ค้างคาอยู่แต่มันจะมีคดีไหนไหมครับที่มันจะจบก่อนที่ท่านจะหมดจากตำแหน่งไปที่มันเป็นคดีที่ใหญ่พอสมควรที่ทำให้ประชาชนเห็นว่าเออล่ะนี่เขาเอาจริง
ใช่ใช่ต้องทำ ผมไม่ ตอบเลยไม่ตอบท่านเพราะว่ามันไปอยู่องค์กรอิสระไงท่านมันไม่ตอบคือมันไม่ได้อยู่ในมือผม
ครับ
ผมพูดตั้งแต่ต้นนะฮะถ้า สื่อและท่านผู้ชม ได้ติดตามเนี่ยผมพูดเสมอว่า องค์กรที่ทำเกี่ยวเรื่องธุรกิจเนี่ยมันอยู่ในมือของรัฐเนี่ยแค่หน่วยงานเดียวก็คือปปท.
อืม
ซึ่งมีบทบาทและการทำงานเนี่ยน้อยมาก
อืม
ที่จะเข้าไปและการผู้ใหญ่ก็อยู่ปปช.หมดเลยหมด
แล้วเมื่อไหร่มันถึงจะมันถึงจะถึงเวลาที่มันจะออกมามันต้องรอ
ท่านต้องกลับไปถามองค์กรอิสระ
เออ เออ
ถูกไหมครับผมเพียงแต่รับทราบว่าเป็นนโยบายของรัฐที่จะช่วยเหลือองค์กรอิสระในการใช้อำนาจทางวินัยและการปกครองทำให้เขา
ครับ
โดยที่เขามั่นใจว่าหลักฐานก็พร้อมสมบูรณ์เราก็จะเอาคนของเราที่ไปเกี่ยวโยงองค์กรอิสระที่เขาตรวจพบเนี่ยออกจากจุดที่เขาจะตรวจแต่ไม่ได้หมายความว่าเรายังไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูก
ครับ
เป็นเรื่องของกระบวนการที่เราไล่ไปถึงจบ
พอได้บัญชีมาอย่างเช่น2บัญชีที่ได้มาท่านก็ส่งต่อให้ท่านนายกใช่ไหมครับซึ่งก็หมายความว่าท่านก็รับรู้ละว่าคนเหล่านี้มีพฤติกรรมที่เข้าข่าย
ใช่ครับเราก็ส่ง ใช่ใช่ใช่
ที่ทุจริตประพฤติมิชอบแล้วครับพอท่านมองย้อนกลับไปว่าคนเหล่านี้ที่มีชื่ออยู่เหล่านี้เนี่ย
ครับ
คนที่เราเชื่อมั่นว่าได้ทำผิดจริงนะครับมีหลักฐานชัดเจนเนี่ยท่านคิดว่าคนเหล่านี้ถูกลงโทษในระดับที่เขาสมควรได้รับ จริงๆแค่ไหน
อย่างนี้เพราะการลงโทษที่เสร็จเบ็ดสมบูรณ์ก็คือจบในชั้นกระบวนการยุติธรรมไง
ครับ
ทั้งศาลทั้งอะไรก็ว่ากันไป
สุดท้ายครับท่านครับท่านมาให้ความสนใจแล้วก็เข้ามารับรู้ปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยอย่างเต็มๆเลยนะครับ มาถึงจุดนี้ท่านมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เท่าที่เรารู้เนี่ยดูแล้วปัญหานี้ไม่มีทางแก้ได้เลยหรือว่าอีกด้านนึงท่านบอกเอาละรับรู้อย่างนี้มันยิ่งทำให้เราคิดว่ามันจะต้องแก้ให้ได้เนี่ย ส่วนตัวท่านความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไง
มันต้องแก้ทัศนคติของคนในชาติที่เราพูดไง ซึ่งจุดหนึ่งที่คสช.ทำคือว่าเราสร้างเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เราจะไปทำการปรับเปลี่ยน
นั่นคือการแก้ระยะยาวนะใช่ไหมครับ
คน ใช้ยาวใช่ต้องแก้ที่ยาวแต่คนรุ่นปัจจุบันก็ต้องสร้างแบบนี้แหละให้เกิดความยำเกรงให้เกิดความเอาจริงเอาจัง เพราะคนรุ่นนี้มันซึมซับไปหมดแล้วมันซึมซับ ทั้งข้าราชการทั้งภาคเอกชน ทั้งหน่วยท้องถิ่นทั้งนั้นมันเขาซึมซับเรื่องพวกนี้มานาน เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนทัศนคติคนรุ่นปัจจุบันเนี่ยมันต้องใช้พระเดชพระคุณเข้าไปจัดการเรื่องนี้ แต่การปรับเปลี่ยนของคนรุ่นใหม่เนี่ยมันต้องสร้างการรับรู้จากการเรียนการเห็นตัวอย่างเขาก็จะได้รู้การเห็นตัวอย่าง จากคนรุ่นปัจจุบันที่เราทำเขาจะได้รับรู้ ในเรื่องความถูกต้องจากการที่เขาได้รับจากการที่เราให้ข้อมูลกับเด็กเยาวชนรุ่นนี้ครับ
ครับ ครับ
ไม่งั้นมันไม่ได้แล้วการมาแก้ปลายผมถือว่ามันปลายเหตุเนี่ยที่เรามาจับคนออกเนี่ยมัน
ใช่
ไม่มีทางที่จะจบไปสิ้นแต่ว่าการแก้ปัญหาเรื่องทุจริตไม่มีประเทศไหนทำได้
ครับก็ขอบคุณท่านมากครับที่มาร่วมรายการในคืนนี้นะครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับเราจะพักสักครู่นะครับก่อนที่จะกลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับ